เหตุผลของการที่เราตื่นมาทำสิ่งเดิมๆทุกวันคืออะไร Podcast อี พี แปด ผมจะพาไปเจาะลึกนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับให้ชีวิตของเราเนี่ยรู้สึกดีเหลือเกินที่ตื่นเช้าขึ้นมาทุกวันนะครับได้ทำสิ่งที่เราชอบ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเองเนี่ยก็มีปัญหานะครับว่าผมตื่นขึ้นมานะครับผมไม่อยากไปทำงานเลยนะครับแต่ชีวิตในปัจจุบันก็ณนาทีที่ผมกำลังอัด Podcast อยู่เนี่ยผมรู้สึกว่ามีความสุขนะครับตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยสิ่งแรกที่ผมนึกก็คือวันนี้เนี่ยผมจะได้ทำงานสิ่งที่ผมชอบละผมรู้สึกว่ามีความสุขเหลือเกินผมมีพลังนะครับผมรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ทำอะไรที่ผมชอบนะครับเพื่อนๆอยากจะทำแบบนี้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวลองฟังพอดแคสต์นี้จนจบนะครับในวันที่ผมหาเจอนะครับว่าผมชอบทำอะไรนะครับผมก็คิดอยู่เสมอนะครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยผมรวยละผมมีเงินอยู่ในบัญชีนะครับพันล้านนะครับผมจะยังทำสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้หรือเปล่านะครับซึ่งสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาก็เคยพูดนะครับว่าเออถ้าวันนี้เนี่ยครับเราตื่นขึ้นมาเรามองกระจกนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอ่ะไม่อยากจะออกไปทำอะไรเลยนะครับก็ให้เราเปลี่ยนสิ่งที่เราทำอยู่ปัจจุบันนั่นเองส่วนผมเองเนี่ยนะครับก็ชอบมากนะครับเกี่ยวกับการที่หาความรู้นะครับการหาเงินออนไลน์การที่เราจะทดลองทำนะครับแล้วมันประสบความสำเร็จนะครับในด้านต่างๆนะครับผมชอบค้นคว้าความรู้ใหม่ๆแล้วก็เอามาแบ่งปันในช่องทางการทำโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมก็ทำ YouTube Facebook TikTok ก็มีความสุขเหลือเกินนะครับแล้วก็ได้เงินด้วยผมเคยฟังโค้ชหนุ่มนะครับโค้ชหนุ่มเนี่ยเขาชื่อช่อง YouTube ว่า The Money Coach ก็เล่าว่านะครับช่วงแรกที่เขามีอิสระทางการเงินอ่ะคือเขาไม่ต้องทำงานเพื่อเงินแล้วครับมีเงินเข้ามาตลอดอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เอาเวลานะครับไปเที่ยวนะครับไปทำอะไรที่เขาต้องการนะตอนที่เขาทำงานประจำอะไรเงี้ยเขาไม่มีโอกาสได้ทำนะครับเขาทำสิ่งที่เขาชอบเลยนะครับแต่พอผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งไม่แน่ใจว่ากี่เดือนนะครับเขาก็บอกว่าเบื่อเพราะมันเดิมๆอ่ะนะครับก็คือสิ่งอะไรที่มันอยากได้มันได้ไปหมดแล้วอะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่มีอะไรท้าทายแล้วนะครับสุดท้ายนะครับสรุปก็คือโค้ชหนุ่มก็ทำงานที่ที่เขาทำอยู่เนี่ยนะครับปัจจุบันนี่แหละนะครับเขาบอกว่าถ้าได้ทำอะไรที่ตัวเองรู้สึกว่ามันมีคุณค่าเนี่ยนะครับการมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับมันไม่เสียเปล่านั่นเองนะครับผมก็สรุปใจความมาประมาณนี้นะครับแล้วผมก็เอาความคิดนี้นะครับสิ่งที่ผมได้ยินเนี่ยนะครับเอามาประยุกต์ใช้กับตัวผมบ้างถ้าเรารู้สึกว่าเราเนี่ยได้ใช้ชีวิตเพื่อมีคุณค่าให้กับคนอื่นเนาะคือไม่ได้เห็นแก่ตัวอย่างเดียวเนาะผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราเห็นแก่ตัวอย่างเดียวต่อไปนะครับมันก็คงรู้สึกว่างเปล่าในจิตใจเนาะแต่ว่าถ้าเราได้เริ่มรู้สึกให้นะครับได้การให้ประโยชน์แก่คนอื่นให้คุณค่าแก่คนอื่นนะครับมันมีคุณค่านะครับซึ่งผมก็ได้สัมผัสอะไรมาบางอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าต่อให้ฟังนะครับส่วนผมเองเนี่ยนะครับจะเจอสิ่งที่ผมทำอยู่ปัจจุบันและผมมีความสุขเนี่ยนะครับกว่าจะรู้ตัวเนี่ยก็ปาไปอายุสี่สิบปีแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยอายุสี่สิบสองก็เจอละว่าโอเคผมชอบทำ YouTube ผมชอบทำ TikTok ผมชอบเผยแพร่ความรู้นะครับแบ่งปันความรู้แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้มากกว่าซึ่งไอการที่เรามาทำ YouTube ทำเพจนะครับทำ TikTok เนี่ยมันก็เป็น การตอบสนองนะครับความต้องการลึกๆในใจนะครับว่าเราได้ทำคอนเทนต์ที่มันได้สร้างทั้งรายได้แล้วก็ให้แบ่งปันความรู้คนอื่นด้วยนั่นเองคือมีคนมาดูคอนเทนต์ของผมใน YouTube แล้วก็ Facebook อะไรเงี้ยนะครับเขาก็มักจะมาคอมเมนต์นะครับหรือว่าบางทีเนี่ยเขาทักมาส่วนตัวขอบคุณนะครับว่าวิดีโอนะครับเนื้อหาที่ผมทำออกมาเนี่ยนะครับมันได้นะครับทำให้เขาสามารถมีอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ให้เขาลาออกจากงานมาแล้วเขาก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับบางคนก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับได้สร้างรายได้ออนไลน์นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มากนะครับอาจจะมีไม่ถึงพันคนอะไรเงี้ยนะครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับรู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับสิ่งที่เราทำไปเนี่ยนะครับมันได้ให้ประโยชน์คุณค่าแก่คนอื่นนะครับเวลาได้ฟังได้ยินเรื่องเหล่านี้นะครับที่คนมาบอกผมนะครับผมก็จะรู้สึกว่าปลื้มปิติดีใจแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยมันมาถูกทางแล้วนะครับทีนี้นะครับถ้าใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าอยากจะทำแบบนี้บ้างจังเลยทำยังไงดีนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ประสบการณ์ของผมเองแล้วกันนะครับคือผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นนะฮะผมก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับก็ออกแนวจนมากๆด้วยนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่ตอนที่ผมทำงานประจำครับตอนนั้นเนี่ยผมทำงานอยู่รถไฟใต้ดินนะครับ บี เอ็ม ซี แอล นะครับปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็น บี เอ็ม นะครับก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบการทำงานเลยมันน่าเบื่อมันผ่านไปแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงในแต่ละวันเนี่ยรู้สึกรู้สึกว่ามันน่าเบื่อเหลือเกินมันไม่มีประโยชน์มันไม่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมันได้เงินมาก็จริงแต่ว่ามันเป็นงานที่ไม่ได้พัฒนาตัวเองเราเลยนะครับผมเองเนี่ยมาสายที่เรียกว่าพัฒนาตัวเองก็คือไม่อยากจะเป็นคนที่เป็นอยู่ปัจจุบันน่ะอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับก็เลยรู้สึกว่ามีความต้องการทะยานอยากนะครับอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับร่ำรวยมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับทางด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณนะครับผมก็ต้องการพัฒนาตัวเองสม่ำเสมอนะครับพอเบื่องานมากๆนะครับงานที่ทำเนี่ยนะครับผมก็ลองทดลองด้วยการเปลี่ยนงานนะครับผมเปลี่ยนงานจากรถไฟใต้ดินเนี่ยนะครับผมเปลี่ยนไปทำที่การบินไทยนะครับไปอยู่การบินไทยเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจช่วงแรกๆนะครับแต่ทำไปสักพักก็รู้สึกว่าสถานการณ์การเงินที่เขาให้เรามันนะครับมันไม่ได้ตอบสนองเราเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับรู้สึกว่ามันน้อยเหลือเกินก็คิดว่าทำต่อไปประมาณนี้นะครับอย่างมากก็คงได้ไม่เกิน สี่ห้าหมื่น หรอกผมก็เลยคิดว่าโอเคในเมื่อเราอ่ะอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ผมก็ใช้แรงผลักดันตรงนี้แหละเป็นการที่ถีบตัวเองออกมานะครับก็คือความไม่พอใจในปัจจุบันของผมเองเนี่ยนะครับก็เป็นตัวจุดเริ่มต้นนะครับจุด spark นะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆนะครับลองคิดดูได้ครับว่าปัจจุบันเนี่ยภาพแวดล้อมนะครับสิ่งที่เราเป็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะครับเรื่องสถานะทางการเงินมันแย่พอหรือยังมันเบื่อมันอิ่มจุดนี้เบื่อหรือยังนะครับถ้าเริ่มรู้สึกไม่ไหวละทนทุกข์ไม่ชอบชีวิตแบบนี้เลยเราเองเนี่ยจะต้องได้ดีกว่านี้ชีวิตเราอ่ะมันจะต้องดีกว่านี้เราไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าจิตใจของเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่นะครับมันรู้สึกว่ามันกว้างขวางกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะเริ่มหาทางออกครับคือความคิดและจิตใจของเราเนี่ยมันขยายกว้างมากขึ้นเราคิดใหญ่ขึ้นเราคิดกว้างขึ้นนะครับสถานที่ที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะบรรจุเราไม่ได้ละดังนั้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นให้เราหาทางออกครับประเด็นของพอดแคสต์นี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่องนะครับและเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราจะออกมาจุดจุดนั้นได้ยังไงและเราจะทำงานได้เงินแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกโรดแมพหรือว่าเส้นทางสรุปง่ายๆก็คือนะครับหนึ่งมองหาสิ่งที่เราสนใจครับพอเรารู้แล้วว่าเราอยากจะออกจากจุดนั้นอ่ะเราทำยังไงดีนะครับเราก็ต้องมองหาครับว่ามันมีวิธีไหนบ้างนะครับ step แรกก็คือมองหาสิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เราสนใจเรามักจะเริ่มต้นได้อย่างดีถ้าเราไปทำอะไรที่เราไม่ชอบตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยนะครับผมรับรองเลยว่าทำไปได้ยากสิ่งที่เราสนใจครับอันนี้เสริมนิดนึงก็คืออย่าไป ขัดต่อหลักกฎหมายและศีลธรรมนะครับถ้าเราถึงแม้เราจะทำสิ่งที่ชอบแต่ว่ามันผิดกฎหมายผิดศีลธรรมนะครับเราก็อาจจะมีความสุขอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่ระยะยาวเนี่ยทั้งปัจจุบันและโลกหน้าเนี่ยนะครับไม่ยั่งยืนแน่นอนมองหาสิ่งที่เราสนใจครับหนึ่ง สองแล้วก็ลงมือทำสม่ำเสมอนะครับสามนะครับสิ่งนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัยมันจะกลายเป็นความคุ้นเคยแล้วก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้เรามีชีวิตอยู่นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสาม step ของผมนะครับในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมก็เริ่มมองละว่าผมจะทำอะไรดีนะครับผมก็ลองมองหาสิ่งที่ผมสนใจนะครับก็ต้องบอกว่านะครับชีวิตผมเนี่ยนะครับสภาพแวดล้อมมันไม่ได้เอื้ออำนวยให้เรารู้หรอกครับว่าเราเป็นคนแบบไหนนะครับเราสนใจอะไรสิ่งที่จุดเริ่มต้นง่ายๆเนี่ยผมก็มองตัวผมเองก่อนว่าผมชอบวาดการ์ตูนนะครับผมชอบดูหนังผมต้องการหารายได้แบบที่ไม่ต้องออกไปทำงานโจทย์ของผมคือมีรายได้เข้ามาถึงแม้ไม่ต้องออกไปทำงานนะครับจุดเริ่มต้นผมเป็นอย่างนี้แล้วผมก็มองหาครับว่าอะไรบ้างนะครับที่มันจะมาตอบสนองเหล่านี้นะครับผมเองเนี่ยเคยวาดรูปการ์ตูนนะครับเป็นการ์ตูน comic แล้วก็ส่งไปสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจนะครับให้เขาแบบว่าประกวดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผลลัพธ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็คือไม่ได้ผ่านเข้ารอบอะไรเลยผมเองเนี่ยชอบดูหนังชอบเล่นเกมครับแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับผมก็ดูแล้วผมคิดว่าผมคงไม่ได้เก่งพอที่จะเอาไปหารายได้ได้นะครับผมยังไม่เก่งพอที่จะเอามาสร้างเงินได้นะครับสมัยก่อนมันไม่มีการ cast เกมมันไม่มีการทำ YouTube รีวิวหนังใน YouTube อะไรเงี้ยถ้าสมัยก่อนมีเนาะผมก็คงจะทำนะแต่สมัยนั้นเนี่ยผมเริ่มต้นจากการหารายได้ออนไลน์นะครับจากการทำ Affiliate Marketing นั่นเองนะครับซึ่งการทำ Affiliate Marketing เนี่ยมันไม่ต้องมีสต็อกไม่ต้องแพ็คของส่งของไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเราแค่หาคนมาสมัครต่อผ่านลิงก์ของเรานะครับถ้าคนที่เขามาคลิกผ่านลิงก์ของเราเนี่ยเขาไปซื้อสินค้าเราก็ได้เงินนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีแบบ ซี พี เอ หรือว่า cost per action ครับแค่ใส่อีเมลก็ได้เงินก็มีเหมือนกันนะครับแค่กรอกเบอร์โทรก็ได้เงินเหมือนกันมันง่ายมากสมัยก่อนนะครับก็เริ่มต้นจากจุดนั้นครับก็ได้เงินครับหลักพันหลักหมื่นนะครับได้เงินเพิ่มเติมหลักพันหลักหมื่นนะครับในสมัยก่อนผมก็คิดว่ามีความสุขละนะครับแต่ว่านะครับมันก็ยังไม่พอนะครับผมก็ทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับทำไปทำมานะครับก็จุดเปลี่ยนก็คือผมทำสม่ำเสมอครับการทำ Affiliate เนี่ยนะครับผมทำสม่ำเสมอจนรายได้เนี่ยนะครับมันพุ่งไปจุดแรกเลยก็คือหลักแสนนะครับพอมีเงินหลักแสนบาทเข้ามาแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ละเราลองนึกภาพดูว่าคนที่เงินเดือน แปดพันห้าร้อย และจู่ๆก็มีเงินเข้ามานะในบัญชี หนึ่งแสน บาทจากการทำ Affiliate เนี่ยนะครับมันจะดีใจแค่ไหนนะครับซึ่งเงินก้อนแรกนะผมได้มาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ซี เจ ดอท คอม นะครับ ซี เจ ดอท คอม เนี่ยก็เป็น Affiliate Network อยู่เจ้านึงก็ดีใจมากครับแล้วก็เริ่มต้นทำมาเรื่อยๆแล้วก็ต่อยอดมานะครับแต่ว่านะครับมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมทำแล้วมันมีความสุขสักเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวจะบอกต่อมาว่าอะไรที่มันเป็นความสุขนะครับซึ่งการที่ผมเจอว่าอะไรที่มัน work เนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่ผมเริ่มต้นจากสิ่งที่ผมสนใจก่อนนะครับและผมทำสม่ำเสมอนะครับทำสม่ำเสมอเนี่ยเป็นตัวทำให้ผมถึงเป้า ถึงจุดที่มันได้น้ำได้เนื้อนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าบางคนบอกว่าทำสม่ำเสมอเนี่ยนะครับทำเดือนเดียวแล้วเลิกก็มีนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมจะเซตไว้เลยว่านะครับหนึ่งปีขึ้นไปทำให้มันสุดก่อน ให้มันได้น้ำได้เนื้อก่อน แล้วค่อยเลิกนะครับ ถ้าทำแป๊บเดียวแล้วเลิกเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ ดังนั้นเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพิ่งเริ่มทำนะครับ ก็สามารถทำไปหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับ ผมไม่ได้ทำทีละอย่างนะครับ ผมเองเนี่ยผมทำทีละหลายๆอย่างพร้อมกัน ก็คือทำไปกระบวนการหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะรอเวลารอผล แล้วก็ให้มันทำงานของมันไปนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาดูนะครับ พอเราเวลาว่างเนี่ยนะครับ เราก็ไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งผมก็ทำหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำบล็อกทำบทความนะครับทำ YouTube ทำ TikTok ทำ e-commerce นะครับ สั่งของจากจีนเข้ามาขายนะครับใน Facebook ทำ Shopee Lazada นะครับ ผมก็ลองมาหมดแล้ว ซึ่งมันก็ได้ผลลัพธ์แต่ละอย่างเนี่ยผมก็สร้างรายได้หลักแต่หลักแสนหลักล้านนะครับ ผมทำจนรู้แล้วว่าผมชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับ สิ่งที่ทำแล้วได้เงินล้านนะอย่างเช่นการยิง ad นะครับ ขายของใน Facebook เนี่ยนะครับ ก็ดีนะครับ ได้เงินดี แต่ว่าผมไม่ชอบเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากจะมายุ่งเรื่องของการแพ็คของส่งของนะครับ ผมไม่อยากที่จะต้องนะครับหาสินค้าใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะว่าพอทำสินค้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มันน่าเบื่อเหลือเกินนะครับ มันไม่มีความสุขเลยนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมาเจอครับว่าผมทำ YouTube ผมทำ TikTok แล้วผมรู้สึกว่าโอ้มันก็ได้รายได้เนาะจากโฆษณาจากสปอนเซอร์นะครับ จากการที่ผมขายความรู้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมขายความรู้ขายคอร์สออนไลน์นั่นเองนะครับ ก็เป็นจุดที่ทำให้ผมมีรายได้นะครับ อย่างละประมาณ หกสิบ สี่สิบ ก็คือรายได้จากพวกค่าโฆษณาสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีรายได้จากคอร์สออนไลน์เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปนๆกัน ซึ่งมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้ชีวิตนี้มันดีจังเลย องค์ประกอบนะครับผมสรุปคร่าวๆก็คือให้เรามองหาสิ่งที่เราชอบทำนะครับ หาเงินได้แล้วก็มีคนเคยทำสำเร็จแล้ว ทุกอย่างที่ผมเข้าไปทำอ่ะมันจะมีคนที่เคยทำสำเร็จแล้ว มันเป็นการันตีได้ว่านะครับถ้าเราเข้าไปทำอ่ะเราก็มีโอกาสได้อย่างเขา คือ mindset ผมจะเป็นแบบนี้ ผมจะไม่ใช่พวกสตาร์ทอัพที่เริ่มอะไรใหม่ๆ ผมจะดูว่าอะไรที่มัน work แล้ว ผมก็ขอเข้าไปแชร์นะครับ ผมขอเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะอย่างเรื่องของการทำ YouTube การสร้างตัวตนเนี่ยนะครับ มีคนทำอยู่แล้วแล้วประสบความสำเร็จ ผมก็ขอเข้าไปทำบ้างนะครับ แล้วก็สร้างความแตกต่างขึ้นมา จุดของผมเนี่ยก็คือผมจะเข้าไปร่วมทำแล้วก็พยายามหาความแตกต่างให้ได้ ผมมักจะหาความแตกต่างอยู่เสมอ เพราะผมเชื่อว่านะครับถ้าเราไม่ได้เก่งที่สุดอะขอให้เราแตกต่าง ขอให้เรามีจุดเด่นนะครับ แค่นั้นพอ พอลงมือทำจริงจังนะครับทำหลายๆอย่างนะครับ แต่ว่าทำแบบมีวินัยเนาะนะครับพอถึงจุดหนึ่งนะครับ เราจะกลายเป็นคนที่มีวินัยเข้ามาเองครับคือถ้าใครปกติแล้วเนี่ยทำงานประจำเนาะก็จะต้องรอเจ้านายมาสั่งงานนะครับ ว่าจะต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะออกมาตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับ เราจะรอให้เจ้านายมาสั่งไม่ได้นะครับ เราจะต้องมีวินัยกับตัวเอง เราต้องวางแผนครับว่าเราจะทำอะไรในแต่ละวัน จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ บางคนก็จะบอกว่าเหนื่อยแล้วนะครับทำงานประจำก็เหนื่อยแล้ว สิ่งที่เป็นอยู่ก็งานจะยุ่งจะแย่อยู่แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่านะครับนั่นแสดงว่าชีวิตของเราปัจจุบันเนี่ยนะครับมันสบายเกินไปนะครับหรือว่าเขาเรียกว่า comfort zone นะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะออกมาจุดนั้นเนี่ยนะครับพยายามหาให้ได้ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีความทุกข์มากแค่ไหน หรือว่าคนที่เป็นคนคิดบวกเนี่ยครับลองหาความท้าทายใหม่ๆ ได้ไหมความขี้เกียจเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกครับมันมีเพียงแต่ว่าเราต้องการสิ่งนั้นมากเพียงพอไหมนะครับถ้าเราต้องการมันมากพอนะเราจะพยายามหาทางจัดการแบ่งเวลาเนี่ยมาทำสิ่งนั้นให้สำเร็จให้ได้นะครับดังนั้นนะครับเพื่อนๆถ้า จะเริ่มต้นนะครับอยากจะหาอะไรที่เราชอบทำแล้วเรามีคุณค่านะครับกับคนอื่นเราทำสิ่งที่ชอบทุกวันนะครับเริ่มต้นมองหาดูครับทำอย่างมีวินัยทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเจอแล้วครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับมันไปได้ไปไม่ได้นะครับมันจะรู้เองคือถ้าเราทำแล้วมันได้เงินเยอะเนี่ยบางทีเราก็ได้เงินสบายใจแต่ว่ามันมีความทุกข์ใจบางอย่างที่เราไม่เจอนะครับแล้วก็ลองหาดูซิว่าอันไหนที่มันได้ทั้งเงินแล้วก็ความสบายใจด้วยผมคิดว่ามันมีนะครับผมคิดว่ามันมีผมคิดว่าคนเราอ่ะไม่ควรจะอยู่อย่างมีความทุกข์ไปจนตายนะครับเราควรจะมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะครับแล้วก็ถึงแม้นะครับอนาคตนะครับชาติหน้ามีจริงเนี่ยเราก็น่าจะได้ไปที่ดีๆนั่นเองครับอันนี้ก็คือภาพรวมคอนเซปต์ที่ผมทำอยู่นะครับโอเคนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับเน้นย้ำกันอีกทีนะครับถ้าเราเริ่มมีความคิดที่มันกว้างขึ้นขยายใหญ่ขึ้นนะครับสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะเริ่มรองรับเราไม่ได้นะครับและเราก็จะเริ่มเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนผู้คนเปลี่ยนการกระทำนะครับทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปเป็นเหตุและเป็นผลก็เพื่อนๆลองไปทำกันดูแล้วก็ตั้งเป้าหมายมีวินัยแล้วก็ทำให้มันสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ